เครื่องมือเดียวนิติวิธีแบบนิติศาสตร์ เข้ามาอยู่ในคณะ4 ปีคุณออกไปคุณจะกลายเป็นหัวสี่เหลี่ยมอะ
ปัจจุบันนี้เห็นว่าหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ พยายามสร้างให้เป็นบัณฑิตที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมนะครับ แต่เราหลงลืมความเป็นมนุษย์นะครับ
นิสิตเขาเรียนอะไรมีการอบรมอะไรยังไงบ้าง ถ้าจะถามให้ลึกลงไปอะค่ะ คือสมมติว่าไปเข้าโครงการอบรมปรับเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยกับตุลาการปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมคะหรือมันมีอยู่แล้วหรืออะไรยังไงเอ่ยเข้าใจคำถามไหมเอ่ย
พอเข้าใจค่ะคือ เอาจริงๆถ้าถามในคำถามเนี้ยสามารถยก ไปพูดเป็นอีก topic หนึ่งได้เลยก็คือปัญหาการศึกษานิติศาสตร์ของประเทศไทยนะคะว่า ระบบการศึกษาคณะนิติศาสตร์ของไทยเนี่ยมันค่อนข้างถูกออกแบบมาแบบ normative มากๆอ่ะมันอยู่ในกรอบของนิติศาสตร์โดยแท้มากๆเลยค่ะคือ ความยึดโยงกับศาสตร์อื่นหรือว่าความรับรู้ความเข้าใจความเป็นไปของสังคมเนี่ย มันไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรเลยคือมันน้อยมากๆนะคะมีโอกาสน้อยมากๆที่นักกฎหมายเนี่ยเข้ามาแล้วจะมีวิชาในคณะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเรียน เพื่อเปิดรับข้อมูลในทางสังคมอ่ะ ศาสตร์อื่นๆโคกับศาสตร์อื่นโดยเฉพาะศาสตร์ในทางสังคมเพราะจริงๆสุดท้ายกฎหมายมันเป็นเรื่องสังคมถูกไหมคะแต่ว่านักนิติศาสตร์เนี่ยน้อยมากๆที่จะเอาตัวเองอ่ะไปเชื่อมโยงกับศาสตร์อื่น คือนิติศาสตร์มีเครื่องมือเดียวนิติวิธีแบบนิติศาสตร์ เข้ามาอยู่ในคณะ4 ปีคุณออกไปคุณจะกลายเป็นหัวสี่เหลี่ยมอ่ะโดยส่วนใหญ่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อันเนี้ยมันคือเป็นปัญหารากฐานของการเรียนนิติศาสตร์บ้านเราเหมือนกันนะคะที่โดยส่วนตัวเองก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะคะแล้วก็ พยายาม <laughs> ที่จะผลักดันหรือว่าที่จะหาหนทางแก้ไขอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าก็คงต้องใช้แรงแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกพอสมควรค่ะ
ถ้าอาจารย์ว่างเดี๋ยวมาเปิดห้องกัน <laughs> เดี๋ยวจะหลุดไปค่ะ
มาประเด็นเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่าการศึกษาสำคัญที่สุดนะครับ เหมือนที่อาจารย์ศศิภาบอกนะครับ ว่าหลายครั้งทีเดียวปัจจุบันน่ะเราพยายามออกแบบหลักสูตรนะครับ ให้บัณฑิตของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะมากๆอ่ะทำให้เขามีความรู้ลึก แต่เขาไม่มีความรู้กว้าง โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ปูพื้นฐานทำให้เขาเห็นว่าคนนะเท่ากัน ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมมันมีความหลากหลาย ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นเรื่องของ gender study นี่นะ หรือว่าเรื่องเพศสภาพศึกษาครับ เวลาอย่างเช่นที่ธรรมศาสตร์นะครับจัดหลักสูตรที่เป็น Summer School แบบให้คนมาเรียนฟรีนะครับ คนมาเรียนกันเยอะมากเลยอ่ะคนมาเรียนกันเยอะมากมันชี้เห็นนะครับว่าคนอยากจะรู้นะ คนอยากจะรู้เรื่องพวกนี้นะฮะแต่ว่าพอเปิดเป็นหลักสูตรจริงจังแล้วคนไม่ค่อยมาเรียนนะครับ แล้วอีกอย่างพอมันแยกเป็นหลักสูตรที่มันเน้นเชิงลึกมากๆแล้วก็มันไม่มีโอกาสไม่มีพื้นที่ให้บัณฑิตนะครับสามารถจะมีความรู้ ทางกว้างได้ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไปเทียบกับ หลักสูตรสมัยก่อนนะครับจริงๆธรรมศาสตร์สมัยก่อนหรือว่าแม้แต่ ตอนผมเรียนมหาวิทยาลัยตอน25 ปี30 ปีที่แล้วเนี่ยนะ จะต้องถูกเรียนปี1ปี2จะต้องเรียนวิชาบังคับมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับเพื่อทำให้เรามีความเข้าใจมนุษย์เข้าใจสังคมในเชิงกว้างด้วยแล้วเราพอปี3ปี4เนี่ยเราค่อยลงลึกไปในสาขาวิชาของเรานะครับ ซึ่งอันเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าหายไปค่อนข้างเยอะนะครับพยายามสร้างให้เป็นบัณฑิตที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมนะครับแต่เราหลงลืมความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ อยากจะให้นะครับคนที่เป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศึกษานะครับ ให้ความสำคัญโดยเฉพาะยิ่งประเด็นอันนี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้วสังคมเราอ่ะขาดความเข้าใจนะครับจริงๆแล้วโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็ได้รับการยอมรับในสังคมโลกมากขึ้นทุกวันทุกวันอย่างเช่นวันนี้ก็ชิลีก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่ ได้รับรองความรักของคนรักเพศเดียวกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ แล้วเราพูดมานานอ่ะผมจำได้เราพูดเรื่องของการตั้งแต่เรื่องกฎหมายคู่ชีวิตเนาะ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะจนบัดนี้อยู่ไหนก็ไม่ทราบหรือแม้แต่ตอนนี้ผมก็ดีใจนะครับที่เรามองว่าจริงๆแล้วกฎหมายคู่ชีวิตอ่ะมันไม่ได้ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงนะพยายามจะแก้ ประมวลกฎหมายแพ่งนะครับที่แก้จากชายและหญิงเป็นบุคคลนะครับเพื่อที่จะกำจัดไอ้อุปสรรคอันนั้นออกไปนะครับ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะเดี๋ยวขอลงไปเป็น audience นะคะ